น้านกจะย้อมผมเพราะน้านกไปตลาดมาแล้วเขาก็เลยบอกน้านกว่า ใช่พม่าหรือเปล่าเนี่ย น้านกก็เลยแบบส่ายหัวเลยว่า ภาษาอังกฤษบอกเลยก็
บิงพลามังอะไรวะ
บิงสลาบัง จะเอาผักบุ้งจะเอาอะไรอย่างนี้แน่ๆเลย
เหมือนกับเออคำว่าสวัสดีหรือเปล่าวะ ไม่ใช่
สวัสดี
ผมคนไทยครับ
ผมคนไทยครับผมไม่ใช่พม่า
เอานึกว่าพม่า
ก็มึงไปย้อมเพราะว่าพม่าเขามักย้อมสีแดงสิล่ะ
เออกูเห็นแล้วกูน่าน่าจะใช่อ่ะเออแล้วใส่เสื้อสีม่วงขาสั้นผมทองใช่พม่าแน่เนี่ยใครเขาบอกว่ากูใช่
พม่าวะที่
เอามา
ไปซื้อผักบุ้งเขาเอิ้นภาษาพม่าโอ้ยเนาะเอาซากลับมาจากไต้หวันได้สามมื้อไปซื้อกับเขาที่ตลาดเขาคิดว่าพม่าเขามาเมืองไทย ที่ไหน
หน้าตากูหน้าตากูออกจากเกาหลี
อาย อายมากจนแบบแวะเซเว่นต้องไปซื้อน้ำยาย้อมผมมาย้อมย้อมเป็นสีดำ โอ้ยผู้ใดคือว่ามองตาจั่งซั่นน่ะเขาคือมองบ่ดีล่ะเหรอ หน้าตาออกจะเป็นเกาหลี ณเดชน์นั่นเนี่ย นะ